ผมคือพงษ์ พนักงานในองค์กรข่าว และผมมีหน้าที่เขียนข่าวเพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆ และนี่คืองานที่ผมรัก ผมใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะทำ เพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมจะทำมันเป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ผมกำลังทำ มันกำลังจะช่วยใครกันแน่
อง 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 อง
ครับพี่
เมื่ออะไรวะข่าวนี้กำลังดังเลย เขียนโดนๆเลยนะ สังคมไทยชอบอะไรที่มันแรงๆพี่รู้ว่าเองมันเซียนการเขียน
ได้พี่จัดไปครับ
จัดไป เฮ้ย เย็นนี้ไปไหนเปล่าพง ไปร้านนั่งเล่นเหรอพี่ป่ะ
ไม่ดีกว่าครับพี่ขอบคุณครับ และนี่ก็คือชีวิตในแต่ละวันที่ผมต้องเจอ เหรอครับ
ฮัลโหลพง
ครับพี่
เออวันนี้ยังเข้าออฟฟิศไวหน่อยนะ วันนี้มีงานด่วนว่ะ
อืม อืมเหรอพี่โอเคครับได้ครับพี่
โอเคโอเคมีงานด่วนรบกวนทีว่ะ
ได้ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมรีบไปให้ครับ มาแล้วครับพี่
เฮ้ย ขอโทษทีว่ะรบกวนวันหยุดเองอะ
ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
เอ้าเดี๋ยวเองช่วยพี่ทำงานนี้หน่อยนะงานเข้ามาเยอะเลยว่ะ
ได้ครับแล้วนี่อะไรพี่
เออนั่นแหละเถอะ
พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคขับเลยดี
เจอกันครับ
เจอกันเจอกัน เฮ้ยฝากดูเอกสารหน่อยขอบใจมากขอบใจมาก
ได้ได้ได้ ไม้ ส่งงานให้ผม
ค่ะ ข่าวนี้ผ่านแล้วพี่ หัวหน้าเซ็นแล้ว
โอเคครับ
ไอ้พงษ์เขียนงานนี้ก่อนมา
ได้พี่เฮ้ยพี่ผมว่ามันเกินไปเนี่ย
เกินไปไงวะ
หัวข่าวมันเกินจริงอ่ะ
ไม่เกินจริงหรอก เขียนไปอ่ะ เขียนแบบที่มึงเคยเขียนอ่ะ ลงไปเลย
บางครั้งผมต้องเขียนสิ่งที่มันบิดเบียนความจริง และตอนนี้มันทำให้ผมเริ่มสับสนแล้วว่าสิ่งที่ผมกำลังทำเพื่ออะไร เพื่อความถูกต้องแล้วใช่ไหม หรือแค่เงินตรา เชื่ออะไรวะเนี่ย บางครั้งสิ่งที่ผมกำลังทำมันเริ่มตามมาหลอกหลอนผมแม้กระทั่งในความฝัน เชี่ย ฝันไปแล้ววะเนี่ย ตี 2แล้ว
เฮ้ย เห็นแล้วงานมาแล้วนะ ทำตังตังตัง เอ้าพงษ์บกฝากงานมาให้
ครับพี่ เฮ้ยพี่ จะดีเหรอผมว่าแบบหัวข่าวมันเกินจริงอ่ะ มันแบบ มันแรงไปอ่ะจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ผมว่ามันแรงเกินไปอ่ะมันเหมือนแบบ เรา เหมือนข่าวปลอมอ่ะ
บกสั่งทำไงก็ทำไปอย่างนั้นแหละ
บกครับผมอยากคุยเกี่ยวกับข่าวนี้ครับ คือผมทำไม่ได้ครับคือ ข่าวมันแรงเกินไปครับมันเกินจริง
มึงก็ทำทำเขียนเขียนไปสิวะ จะไปยากอะไรกับคำสั่ง
เป็นไรวะผม
เปล่าครับพี่ วันนี้ผมขอกลับก่อนนะพี่
รีบไปไหนวะ
ไม่มีอะไรครับวันนี้รีบนิดหน่อย ฮัลโหลพี่โอม ว่างคุยวะพี่ พอดีแบบผมอยากมีเรื่องปรึกษานิดหน่อยครับคือ ผมไม่ค่อยโอเคกับที่ทำงานอะ ตอนนี้พี่อยู่ไหนอะ แบบผมอยากนัดคุยกับพี่หน่อยพี่ว่างไหมครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันร้านเดิมก็ได้พี่ร้านที่เราเคยไปทานข้าว ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ว่าไงพงษ์มีอะไรมาปรึกษาพี่เหรอ
ก็คือที่ทำงานผมอะครับ คือแบบผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เหมือนแบบให้หัวข่าวเกินจริงหรือให้ข่าวปลอมอะไรเงี้ยเหมือนแบบ รับเงินใต้โต๊ะรับสินบนอะไรเงี้ยผมเลยไม่ค่อยโอเคเลยแบบผมทำไม่ได้อะ
จริงๆอาชีพแบบเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยมันก็เป็นเรื่อง ธรรมดานะ พี่ก็มี คำแนะนำ คืออย่างแรกอ่ะ เราก็ทำไปไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วสิ้นเดือนเราก็รับเงินเดือน แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นอ่ะเราอ่ะจะรู้สึกแย่ เออหรือไม่ก็ทางที่สองอ่ะ เราก็เดินออกมา อย่าคิดมากดิ เดี๋ยวพี่มาพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ มาไวจังวะ
ดีครับพี่
เฮ้ยเอ็งจะไปไหนนี่
อ๋อพอดีผมลืมงานนะครับเลยกลับมาเอาเดี๋ยวจะกลับไปทำที่ห้องครับอันนี้ผมขอลานะครับเดี๋ยวครับพี่
อะไรของมันวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงเพื่อน
ว่างว่างคุยปะเพื่อน
เออ ได้
พอดีกูมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยอะ
ว่า
คือเกี่ยวกับที่ทำงานของกูเลยแหละพอดีกูทำเกี่ยวกับ
ว่ามาเลย
สำนักงานข่าวอะ แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ
อ่า
เหมือน บริษัทกูอะเขารับแบบรับสินบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เหมือนมันไม่ค่อยยุติธรรมแล้วให้ข่าวปลอมแล้วก็หัวพาดหัวข่าวเกินจริงอะกูก็เลยแบบอยากให้มึงตรวจสอบให้หน่อย
เฮ้ยเรื่องนี้มันใหญ่จังวะได้มึงมีเมลกูปะมึงส่งข้อมูลมาเลยคืนนี้เดี๋ยวคืนกูตรวจสอบให้เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันกูว่ามันต้องตรวจสอบเยอะกว่า มึงส่งทั้งหมดที่มึงมีกูเลยเอกสารที่มีทั้งหมดเกี่ยวกับข้อมูลการบิดเบือนข่าวอะไรก็ตามที่มึงมีส่งมาเลย
กู โอเคกูส่งไปแล้ว
ได้โอเคเดี๋ยวคืนนี้กูตรวจสอบให้เพื่อน
ได้ได้ขอบใจมากว่ะเจอกัน
โอเคเจอกันเจอกัน
มาหาใครคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
พี่คะ ตำรวจมาค่ะ
อันนี้หัวหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องออกไปรอข้างนอกก่อน มีอะไรครับคุณตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ทางเราได้รับแจ้งมาว่าคุณมีการกระทำผิด ในฐานให้การเป็นเท็จรับสินบน อันนี้คือเอกสารทั้งหมดที่เรามี พร้อมหมายค้นครับ จ่าฝั่งนี้ เดี๋ยวผู้หมวดฝั่งนี้
ได้ครับผู้กองครับผู้กอง
คุณเป็นบกหรือแค่หัวหน้าเขา
เป็นแค่หัวหน้าครับ
แล้วบกคุณอยู่ไหนครับ
อยู่ห้องประชุมครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณไปกับผมที่ห้องบก
ได้ครับ
จ่าค้นข้อมูลไปนะครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นหลักฐานได้เก็บให้หมด ผู้หมวดครับ
ได้ครับผู้กอง
ค้นฝั่งนี้ เดี๋ยวคุณไปกับผมครับ
บกครับมีตำรวจมาหาครับ
เรื่องอะไรวะ
ไม่ทราบครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เราได้รับแจ้งมาว่าคุณมีการรับสินบนเพื่อเขียนข่าวทำให้คนอื่นเกิดความเสียหาย ทั้งนี้คุณยังให้การเป็นเท็จในการเขียนข่าว เพราะฉะนั้น ผมรบกวนคุณไปให้ปากคำที่สนด้วยครับ
คุณมีหลักฐานอะไรมาให้ผม
ผู้กองครับ
ครับผม
ผมเจอหลักฐานครับ
นี่เองครับหลักฐาน
ไอ้พงษ์ไอ้เด็กเหี้ยเล่นกูแล้ว
ผมไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมกำลังทำมันจะส่งผลอะไรตามมา ผมต้องเจออะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่าความรู้สึกผมตอนนี้ มันบอกผมว่า ผมทำถูกต้องแล้ว